สบายดี
โอ้ งามแท้เนาะสาวคนนี้ โอ้ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว ออกมาแล้วพี่ อุยยม ตัวใหญ่ค่ะเลย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง มื้อนี้สาวนอมมาขุดจิหล่อ ตอนเช้าหาอยู่หากินได้บ่ โอ้ พี่น้อง
เออ เผย
โอ้ย เดี๋ยวมาตื่นแต่จะพอแฮงจังได้เครื่องของกินนี่
ตัวน้อยเนาะ
ตัวใหญ่ได้เขาเอ้ยให้ได้ มันตัวแบบกำลังสิป่งปีก ปีกน้อยๆ หั่นนะ พี่น้อง ได้แล้วสองตัว โอ้ นี่เห็นแล้วพี่น้อง ขุดเลยบัดนี้
มันพี่ เอาตัวรอดเนาะ แม่เผย เออ ชั้นแหละมันหลายคนมันก็เป็นชั้นแหละ
ป้าพี่น้องผู้ จับเอาเลย ป้า ตาแซ่บแท้ แกงใส่จิหน่อไม้พี่น้อง ป้าพี่น้องเด้ จิหล่อ จับเอาได้ไหม สาว โอ้ยุ่ม ตัวใหญ่เนาะ มานำกันสามสี่คนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เด้ อันนั้นก็ขุดอยู่พุ้น นั่นก็ไปฮอดกอหน่อไม้นะพี่น้อง ก็ไปสับเอาหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้อง
แบบเอ้ยแสง
โอ้ จับไป จับมา จับขึ้นมา โอ้ ตัวใหญ่แท้มุ้ย <gasps> จิหล่อค่ะ ตาแซ่บ ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้ว
ฝนตกใหม่อะนะ
มันออกบ่
ไปการเถอะก็การกบ ได้กบมาสี่ห้าตู้ ตื่นเช้ามาว่าสิต้มดีกว่า
ค่ะพี่น้อง
บอกคือจับยากแท้
<laughs> โอ้ มุ้ยได้แต่ตัวใหญ่ได้อมอนเลย ตุ้ยๆ แม่อีเบนได้
หลอกบ่ฮู้นี่คือมีอีก
ได้มาแล้วจ้าพี่น้อง
คันบ่เสียได้เป็น 10 แล้ว เออ
เอาอ้างให้พี่น้องเบิ่งให้เด้อ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ ใหญ่ปานใด แต่ว่าเป็นตากินอยู่ โอ้ ตาแซ่บแท้เนาะ จิหล่อเจ้าเนาะ สาวเนาะ
เออ มาเด้อพี่น้อง
ป้า ตัวใหญ่แท้พี่น้อง
คือบ่เคยที่นี่แหละ แต่ว่ากันได้ไปถอน
แต่มนนี่มันค้าน เออ มุ้ยมันได้คู่ฮูได้
ขุดไปขุดมาเสียฮูก็สิว่า
ไป เว้าจบเจอเด้อ ได้หน่อไม้เมื่อต้มได้มื้อนี้ได้
เออ ได้อยู่แล้ว ผักหญ้าก็ได้
พี่น้อง จ้า
ซื้อมาซื้อหมูกินเลยแหละ ตัวของว่าเซ็ตชินดา
เออ ก็ซื้อมาอยู่ ก็ซื้อพอซื้อได้นี่แหละ
เนาะ
พูดค่ะพี่น้อง
เขาสิกินเขาก็ไปมี ลางคนก็ไปมีเครื่องนุ่งบางทีนะ ถูกก็ได้ บ้านนาคำนะแห้งถูก หักเงินเขาหลายจะได้เขาประหยัดโอ้ย เขาไปซื้อคือ
แม่ตัวใหญ่ได้พี่น้องผู้ สาวโตกับพ่อแจ้วเนาะอมอน กระโตซ้ำนี่เนาะ
เออ พอดี
ปลา ขุดสามคนพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องผู้ โอ้ย ใบน้อยประเดี๋ยวพอดี มันอ่อน ตำกะคัก โตมันออกปีกนะมันจะแก่ โอ้ พี่น้อง อันนั้นก็หนทาง ซอกขวยขุดจิหล่อพี่น้อง เออ อันนั้นก็แม่น ซ่ำสิขุด ซ่ำสิเอา
เสียมนี่นะ บ่เป็นแท้
โอ้ ดีกว่าไปขุดท่งนาได้เนี่ย มอนเอ้ย ท่งนานั้นน่ะน้อยก็น้อยแต่แท้ ไปขุดกับนางมุ้ยมานะ หักหลายอยู่ ขวยมันหักน้อยกระดักกระดอ พี่ฮูพี่ ฮูพี่ อยู่พี้ อยู่พี้ พี้ เออ
โอ้
ฮูใหญ่
สะโพมันจังเหี่ย มันออกแต่โดนแล้วฮะ มันตื้นๆ เฮาละว่ามันเลิก พาเดี๋ยวกลุ่มขุดตักขุดตักมา
ได้แล้วบ่ ฮอด 10 โตแล้วบ่ เฮาสิเอาหน่อไม้เฮาฮะ แม่สาวนอมอยากหน่อไม้ต้ม หน่อไม้แจ่ว ไปอามอน ไปพุ้นประสาท
ตายเลยเนาะ ทักษะตาย
<laughs> สาวนอมเฮ็ดคลิปแล้ว แล้วสาวนอมก็สิขุดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปให้ป้าให้ลุงเบิ่ง
แม่น
แม่น
มันหลายสะโพกแหละ มันจังหัวโต กินน้ำก่อน
นี่น้ำเย็นนี่ นี่เป็นก้อนอยู่ เออ เอามาปั่นหมู่กิน
เอามาเลยน้ำเย็นค่ะ นี่ขวยนี่ นี่ใหม่ๆ เลยนี่
กินเบิดแล้ว เอาน้ำถอกใส่ก็ได้
ว้าว สี่ขวยอยู่ของข่อยก็ได้
บัดนี้ญาติเดี๋ยวญาติขวยจิหล่อเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง
ปั่นเดียวแล้วจ้า เพื่อนกันเนาะ
เพื่อนกันไม่ทิ้งกัน
เพื่อนไม่ทิ้งกันค่ะ ลากเดี๋ยวมา ให้เป็นพวงมันเสียมที่ว่าถั่วกันแล้วตัวนั้น
เดี๋ยวขุดได้ พาไปเบิ่งอีมุ้ยมันเอาผู้เดียวเบิดละผู้ทางผู้
ไปเอาหน่อไม้ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ได้ไปเอาอยู่ดอกมื้อนี้
จ้า จ้า นางดอนจักไปเอาอยู่เสย แต่ว่าตามน เออ แต่มนให้พี่น้องเบิ่งแน่ ใหญ่เนาะ
ตื้นขนาดเลย
ตามน อันว่านี่นางดอนไปเอาหน่อไม้เมียวสามหั้นนะ ป้า
เออ เลือกให้มัน
หน่อใหญ่แท้ หน่อเดียวอีดอนไปเอาอยู่เสยวะ ขุดเอามันเว้า ขุดเอามันงาม พูไปพูไปพู
ไป ไป ไปหาอีมุ้ยพู อันนี้มันต่อไม้ยังมาให้
อีมุ้ยมันคอย
โอ้ ได้ ได้ ต่อไม้ก็ได้ อมอน ขุดแม่ มา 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 มาสิขุดนี่ มาตามอน
ขวยนี่นี่เฮ้ย
ฮูลอกเหรอวะ เออ แม่นเลย
แม่นนะคะ ขวยนะคะ เอาซะ
ได้สองตู้คุณได้แต่ว่า
อนุธิดา ไปเสร็จละ เฮ็ดได้สิได้กินบ่ หาฮูลอก
กินตัวได้กินอยู่แม่ตัวไปขุดกัน
เออ เห็นแล้ว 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 ค่อยๆ โอ้ บ่แม่นเนาะ เออ นั่นก็เสียได้นะมอน เออ มาพี่ เจพี่ เออ เออ วางนี่ เออ วางพี่ เออ เออ เด้ ไวแท้ โอ้ ใหญ่เด้อค่ะ พอดีแซ่บ
ไปหา
ไปหาอีก หาเรื่อยๆ ພຸ້ນ ເຂົ້າໄປໃນພີ້. ໂອ້ ສະຕຳໝາກຫຸ່ງເນາະ.
ປູແດງບໍ່ສາວ?
ปูนานี่แหละ
ມັນເປັນມາໃຫຍ່ແທ້ ແມ່ຄັກກັນແທ້ເນາະ.
เอาทุกอย่างนะ ยังวะ
ผัวมันมักจะได้ทุกอย่าง ผัวมันมักแจ่ว
ເສຍແລ້ວຕາມອນນະ.
ຊິເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍເສຍກ່ອນ.
ແມ່ນປານນັ້ນໂຕມາລົບໜຶ່ງແລ້ວເນາະ.
ເສຍອີ່ຫຼີຕົວ
ເດກັນວ່າອະໄລຕາມອນຂຸດຈິຫຼໍ່ໄປເປັນ
ຢູ່ນີ້ກັນເມື່ອຍກັນກໍໄປຂຸດ
ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳໜ້າມອນ.
ບໍ່ ມັນໄປແມ່ນຂວນ
ເສຍອີ່ຫຼີນະຕາມອນ. ໂຕຂຸດລະ ໂຕຂຸດລະສັກໄປເລີຍ ໂຕບໍ່ສຽບ ຄືໝູ ຄືອີມຸ້ຍຫະ. ເອີ ຂຸດ ມັນມີແຕ່ສັກ ມັນກໍເສຍແຫຼະມຸ້ຍ. ມັນຂຸດ ມັນສັກໄປເລີຍ ມັນໄປສັບໄປຫັ້ນນະ ມັນເຈາະ ເຈາະ ເຈາະ.
ຂົວ ຂົວຮູ
ບໍ່ ຂົວຢູ່ຮູ
ຂົວກໍໄດ້ຄ່ະ.
ເຈົ້າຫາຂຸດບໍ່ເປັນ ເຈົ້າຫາ. <laughs> ເອີ ແມ່ນເລີຍຮະ. ໃຫ້ເບິ່ງນາງມຸ້ຍຂຸດ.
ມັນຊິໄປແບບໃດ ມັນເສຍເດ້ ເສຍດາຍຂອງ.
ແມ່ນຊອດບໍ່ມຸ້ຍ? ເຫັນລະ ເອີ ພີ່ໆ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ໃຄແນ່. ບໍ່ມີ.
ໂອ້ຍ ໝົດ.
ເດ້ໆ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ.
ມັນປະສົມພັນຍາມອັນນັ້ນມັນ.
ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ໂອ້ຍ ໃຄແນ່ ຄືຊິໂຕໃຫຍ່ເນາະ ຫູໃຫຍ່ຢູ່. ມີແຕ່ເຈົ້າຂຸດເສຍຮູ ນາງມຸ້ຍເອົາມາຈາກເຄີຍໂຕແລ້ວ. ເອົາໄປສຽບ ສຽບ. ນີ້ເຫັນບໍ່? ໄດ້ຄູ່ໂຕ ນາງມຸ້ຍຂຸດຢູ່ນີ້.
ເຈົ້າມີດມາບໍ່?
ເອົາມາເບິດ ບໍ່ມາແຕ່ສຽມ.
ບັນຫາໜໍ່ໄມ້ກະຕົກກະດອບໄວ້ ບັນຫາໜໍ່ໄມ້ນີ້. ເອະ ຢ່າຄົບແມ່.
ອາມອນໄດ້ຫຼາຍແລ້ວບໍ່ ອາມອນ?
เข้าไปเข้ามา
ສະບາຍດີເດີຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກໄປຂຸດຈິຫຼໍ່ຫາໜໍ່ໄມ້ ເກັບຜັກມາແລ້ວກະ ສາວນອມກະຊິໄດ້ເຂົ້າໄປໃນເມືອງເດີຈ້າ. ເຂົ້າໄປວຽກໜ້ອຍໜຶ່ງເດີຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍບໍ່ຢາກເຂົ້າໄປຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ຢ້ານໂຄວິດ. ເຂົ້າໄປໃນຊຸມຊົນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນໃນເມືອງກໍຈຳເປັນນະພີ່ນ້ອງ. ສາວນອມກໍຊິໃສ່ຜ້າອັດປາກ ແລ້ວກໍຊິໃສ່ຖົງມືຈ້າພີ່ນ້ອງ. ມີຢູ່ບໍ່ໝວກກັນນັອກ?
ถ้าหมู่ไปพร้อมกันพี่น้อง ไปสองคน สำหรับคลิปนี้สาวนอมก็ขอลาก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวนอมพาแชบเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวนอมแหน่เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี ขอขอบใจหมดทุกสิ่ง หมดทุกคำ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้อง ว่าสาวนอมไปเข้าในเมืองไปหยังเด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย